สวัสดีครับ วันพฤหัสนะฮะ วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่26นะครับ กุมภาพันธ์2568สวัสดี FC นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไก่ นะครับ ก็วันนี้ก็ นะมาอัปเดตสินค้านะฮะสินค้าก็มีอยู่เยอะแยะเลยพี่น้อง แล้วก็โครง FTD มาเข้าใหม่นะฮะ นะครับ โครง FTD ตัวละ 15,000 นะฮะ เข้ามาเลือกชมได้ มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ นอนอยู่โน่นอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ถ้าโครงที่เราบิ้วใหม่นะครับมันก็มีอยู่ที่ 17,000 มี นะฮะ นะครับ แล้วก็โครงกระทิงแดงหางขาว โครงกระทิงแดงหางขาว นะครับ ลองเข้ามาเลือกชมครับพี่น้อง เครื่องตอนนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงยันมาโครงตานกนะครับโครงตานกตัวนี้ลูกค้านครสวรรค์มาจำแล้วครับ 1,000 บาทนะครับ จบไปที่ 25,000 สวยๆเลยฮะ141 แม็กนะครับ ก็จะมีอยู่ก็ พัดบวกนะครับนกพัดบวก141พัดบวกมี2คันนะครับไม่ว่าจะเป็น ZT15 นะฮะสวยเลยตัวนี้นะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นรถอีแตนนะฮะดำได้นะครับ คันละ 45,000 นะครับคันละ 40,000 นะฮะนั่นฝั่งนั้นเลย แล้วก็สาลี่พ่วงนะฮะคันละ 5,000 6,000 4,000 นะฮะ ท่านใดสนอกสนใจเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับนี่นกตัวนี้เลย 20,000 บาทนะครับตัวนี้ นี่นะฮะเช็คให้เรียบร้อยนะฮะรับประกันสินค้าให้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ 20,000 บาทท่านใดสนอกสนใจเข้ามาเลือกชมดูได้ มีโครงเก่าเอาเข้ามาตี turn ได้ครับของเรารับตี turn นะครับ เรามีโครงที่เสียหรือไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยก็จะได้ลดต้นทุนในการเพิ่มเงินกันเนาะ ก็เอามาตี turn กันได้นะครับ โอ้โหไม่ว่าเครื่องเนี่ยสวยจริงๆนี่นะฮะ ZT 140นะครับแล้วก็นี่ตัวนี้อันนี้ถังพลาสติก อันนี้ถังเหล็กครับนี่ ZT 140สวยๆเลย นะท่อใสๆเลยเครื่องไม่ได้เปิดนะฮะ นี่ ZT 115เนี่ยตัวนี้ถังเหล็กถังพลาสติกตัวนี้ฮะดูจากสติกเกอร์นะครับ มันจะแตกต่างกัน นะครับ ก็เข้ามาลองติดลองชมกันได้นะฮะRT 125 DI นี่ตัวนี้ครับสีสวย เช่นกันนะครับ เป็นเครื่องที่ยังไม่ค่อยได้เปิดยังไม่ได้เปิดนะฮะยังไม่ได้รื้อยังไม่ผ่านการซ่อม บางตัวก็มีซ่อมบางตัวก็ไม่มีซ่อมนะฮะต้องเข้ามาเลือกชมกัน นะครับ นี่ลูกค้าก็จบไปแล้วต้องขอขอบคุณนะฮะลูกค้าจาก FC จากนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ โครงยันมานะฮะตัวนี้ 15,000 นะฮะระบบเกียร์พวกอะไรใช้งานได้ตามปกตินะครับใช้งานดีมาก ถ้าจะปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับมาง่ายนะฮะติดข้างทางเลย นะฮะอยู่ที่ ข้างๆสถานีตำรวจนะฮะมาง่ายถ้าจะเป็นเบอร์โทร ก็โทรตามนี้เลยฮะบางทีผมก็ไม่มีเวลาตอบแชทนะฮะ ก็โทรเลยดีกว่านะครับ โทรหาผมโดยตรงเลยคุยกันง่ายครับ 0816744521 082 395 7344 นะฮะ นะครับร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับย้ำกัน นะฮะจะได้มาปุ๊บวันอาทิตย์เนี้ยไม่เสียเวลา บางท่านลูกค้ามาจากสุโขทัย เขตบรรพตเขตนครสวรรค์เขตอุทัยอย่างเงี้ย ก็จะมาก็เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ กระทิงแดงนะครับนี่ตัวนี้ครับ 14,000 นะฮะตัวนี้ ถือว่าสวยเลยฮะ ตัวนี้ 14,000 นะครับ ถ้าไม่เอาล้อลดไปอีก 1,000 บาท หรือจะเป็น RT 110นะฮะ110พัดนะครับนี่สีสวยเลย นะครับหรือจะเป็น ZT นี่155ตัวนี้ก็สวยนะครับ เครื่องใช้งานรู้สึกน่าจะอยู่แค่ไม่กี่เดือนนะฮะรู้สึกน่าจะปีกว่าๆนะครับปีแต่ว่าใช้งานไม่เท่าไหร่นะครับ รอยติ๊กสีจากบริษัทยังอยู่เลยถังเหล็กนะฮะ นี่นะครับ รอย mark นะฮะรอย mark รอยน้ำยาหม้อน้ำยังอยู่ครบนะฮะนี่รอยติ๊กสีสีเหลืองนะฮะ ยังอยู่ครบนะครับถือว่าใช้งานน้อยถ้าติ๊กสีอย่างนี้อยู่นะฮะถือว่าใช้งานไม่เยอะไม่เยอะอะครับ ดูสังเกตจากท่อฮะนี่ท่อยังไม่ไหม้เลยท่อไอเสีย ถ้าใช้งานเยอะท่อจะไหม้แล้วก็มีรอยเปิดนะครับพี่น้อง เครื่องตัวนี้ยังไม่ได้โดนยัดสปริงนะฮะ ยังไม่ได้ยัดสปริงนะครับ บางตัวนี่ออกมาใหม่ยัดสปริงแล้วโอ้โห จบเลย นะครับกระทิงแดงนี่ก็สวย นะครับบางตัวยัดสปริงแล้วก็อย่างว่า โครงที่เราบิ้วใหม่เช็คใหม่นะฮะตัวละ 12,000 นะครับตัวละ 12,000 ถ้าไม่เอาล้อเหลือตัวละ 10,000 ตระกูลไดเรกเข้าเยอะนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็น100ไดเรก140นี่ ไดเรกเนี่ยฮะเครื่องไม่ได้เปิดนะฮะนี่เครื่อง7เกตตอนนี้เครื่อง7เกตเบอร์ใหญ่ๆเข้าเยอะเลย นี่ครับ RT 140นะครับเครื่อง7เกตนะฮะเข้าเยอะ นี่ก็140เช่นกันนะครับ RT 140พัด นะครับเข้าเยอะเลยเบอร์ใหญ่ๆโอ้โหมีเป็นเยอะแยะเลย แล้วก็นี่ครับ ZT 125เดิมๆนะฮะ นี่นะฮะสวยๆเลย ติดนิ่มๆนะฮะดูท่อนะฮะยังไม่ไหม้เลยฮะ สวยๆนะครับ หรือจะเป็นยันม่านะฮะ ตัวนี้120นะครับ 29,000นะพี่น้องตัวนี้นะครับมือควงหน้า แต่เป็นเครื่องบิ้วแล้วนะฮะย้ำเป็นเครื่องบิ้วแล้วนะครับ เผื่อท่านใดสนใจจะได้ไม่เสียเวลา เครื่องทำสีไหมอะไรไหมเนี่ยถามกันจะมาชัดเจนแล้วก็นี่นะฮะ นะครับ ZT 115ตัวนี้ก็สวยนะฮะ เครื่อง 8-9 เดือนเองครับ ตัวนี้นะฮะ ติดนิ่มเลยเป็นรุ่นถังเหล็กนะฮะตัวนี้ น็อตจะไม่ขยับเลยฮะเนี่ยไม่มีรอยเปิดนะครับ ส่วนมากก็พวกเด็กวัยรุ่นก็จะยัดสปริงกันตัวนี้ยังไม่ได้ยัดนะฮะนี่ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ถ่ายเลยฮะตัวนี้ 39,000นะพี่น้องตัวนี้ครับ นี่ 39,000นี่ ใสๆเลยฮะ รอย mark รอยเนี่ยนะฮะยังอยู่นะฮะรอยติ๊กสีนี่รอย mark นะ ของใช้งานเยอะไม่เยอะดูจากตรงนี้ก็รู้ครับ ก็มีเยอะนะฮะก็ถือว่าเครื่องเบอร์ใหญ่ๆมีเยอะนะครับที่ใครกำลังมองหาอยู่ที่จะออกใหม่ก็เข้ามาเลือกดูได้นะครับ สินค้ามีเพียบเลยนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นครับ ราคาเข้ามาคุยกันครับพี่น้อง ราคาเข้ามาคุยกันผมคุยไม่ยากอยู่แล้วลูกค้าท่านใดที่เขาเคยมาซื้ออยู่ก็จะรู้จักช่างเขียวดีแล้วก็สินค้ารับประกันให้1 เดือนนะฮะซื้อจากร้านเราไป เกิดมีปัญหาเกิดน็อกเกิดพังอย่างเงี้ยครับกลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันทีนะครับเรารับประกัน อยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าเครื่อง ตัวละ10,000 กว่าบาทนะฮะเราก็รับประกันเช่นเหมือนกัน หรือจะเป็นโครงนะครับซื้อไป ถ้ามาเสียภายใน1 เดือนก็กลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันทีนะฮะ ก็เช้านี้ไม่มีอะไรมากครับขอสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ